อิสราเอลขยายปฏิบัติการที่โรงพยาบาล Al-Shifa มีรายงานว่ากองกำลังอิสราเอลได้เข้าสู่โรงพยาบาล Al-Shifa แล้วและมีทหารหลายสิบนายอยู่ในแผนกฉุกเฉิน ขณะที่รถถังถูกส่งไปประจำการอยู่ที่ลานของศูนย์การแพทย์ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ปฏิเสธที่จะละทิ้งคนไข้ ซึ่งรวมถึงทารกแรกเกิดจำนวนมาก ผู้บริหาร Al-Shifa ปฏิเสธคำร้องของอิสราเอลให้อพยพผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลโดยไม่มีขั้นตอนที่เหมาะสม เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ป่วยยังคงได้รับการดูแล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกอย่างชัดเจนว่าการอพยพต้องดำเนินการผ่านช่องทางมนุษยธรรมที่ปลอดภัย ซึ่งปกป้องมาตรฐานด้านสุขภาพและคำนึงถึงสถานะของผู้ป่วยในโรงพยาบาล จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ผู้ป่วยประมาณ หกร้อยห้าสิบ รายยังคงอยู่ในโรงพยาบาล พลเรือนผู้อพยพจำนวนระหว่าง ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน คนยังติดอยู่ในบริเวณโรงพยาบาลและอยู่ภายใต้การยิงอย่างต่อเนื่องจากพลซุ่มยิงและโดรน ตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซา เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์มากกว่า หนึ่งพัน คนติดอยู่ในอาคารแต่ไม่สามารถรักษาผู้ป่วยได้ เนื่องจากขาดแคลนยาและเชื้อเพลิง ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Al-Shifa กล่าวว่าจนถึงขณะนี้มีศพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ศพถูกฝังอยู่ในลานของโรงพยาบาลเนื่องจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่สามารถนำพวกเขาไปที่สุสานได้จากการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ทารกอย่างน้อย เจ็ด รายและผู้ป่วยในห้อง ไอ ซี ยู ยี่สิบเก้า รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งนี้นับตั้งแต่เชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปั่นไฟของโรงพยาบาลหมดลงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา